สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชม บ่อเลี้ยงแหนแดงนะครับ ที่ผม ทำการเลี้ยงมาก็ตั้งแต่ขุดบ่อมาเลี้ยงมาก็วันนี้เป็นวันที่ห้าวันที่ห้าแล้วนะครับ พร้อมๆกับ การขุดบ่อนะครับเลี้ยงคู่ๆกันมา แหนแดงตัวนี้เป็นเฟิร์นน้ำชนิดหนึ่งนะครับแหนแดงเป็นเฟิร์นน้ำชนิดหนึ่ง ที่ มีมีประโยชน์สูงมีสารอาหารสูงมากนะครับ เป็นเฟิร์นน้ำที่มีสารอาหารสูงมันจะมีสารเบต้าแคโรทีนในตัวนะครับ แล้วจะมีสารตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นสาร สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะครับมีเบต้าคอโรทีนนะครับแล้วก็มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในตัวด้วยนะครับสามารถดึงไนโตรเจนจากอากาศสู่ตัวเขาเนี่ยได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยมีโปรตีนสูงนะครับเหมาะกับ การที่เราจะเอาไปทำปุ๋ยนะครับ แทนปุ๋ยยูเรียได้เลยนะครับเนี่ยแทนปุ๋ยยูเรียได้เลยสูตรสี่ สี่ สี่หกศูนย์ศูนย์เนี่ยแทนได้เลยแล้วก็ถ้าเราไป ตากแห้งแล้วก็เอามาผสมเป็นส่วนผสมของการทำปุ๋ย นี่ก็ สามารถทำให้พืชได้เจริญเติบโตได้ดีนะครับ สามารถกินได้ด้วยนะครับเนี่ยเป็นอาหารของคนก็ได้แต่ว่า เลี้ยงเนี้ยมันเราเลี้ยงแบบนี้ผมผมมันจะมีอ่าส่วนผสมของขี้วัว นะครับน้ำหมักขี้วัวลงไปคือเราถ้าจะกินเราต้องเอาไปผ่านกระบวนการทำความร้อนนะครับ แต่ละประโยชน์ของเขาเนี่ยตอนนี้คือเขาขยายพันธุ์ได้เร็วมากนะครับเขาบอกแหนแดงตัวเนี้ยมันเป็นสายพันธุ์อ่า ไมโครฟิลล่านะครับเป็นสายพันธุ์ไมโครฟิลล่าเป็นสายพันธุ์แหนแดงที่ กรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ย อ่าเขาได้พัฒนาพันธุ์ขึ้นมาใหม่นะครับเป็นสายพันธุ์แหนแดงที่ ที่ใบใหญ่มาก แล้วก็ได้น้ำหนักเร็วโตเร็วขยายพันธุ์เร็วนะครับ อันนี้ผมจะมาใช้สำหรับ อ่าจะเอาไปใส่ในแปลงนาเพื่อที่จะ ประโยชน์ก็คือหนึ่งเพื่อจะคุมหญ้าสองก็คือจะให้เขาเนี่ย ดึงไนโตรเจนจากอากาศลงไปให้ต้นข้าวอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่อยๆนะครับเราติดตามมันไปเรื่อยๆนะครับแหนแดงตัวนี้นะครับอ่า ถ้า ตรงนี้ถ้าสั่งซื้อจากอ่า ตามเพจเพจเฟซบุ๊กต่างๆนะครับมันกิโลกรัมละสองร้อยสี่สิบบาทนะครับ ตรงนี้ กิโลกรัมละสองร้อยสี่สิบบาทผมก็ได้สั่งมาเพื่อที่จะเอามาใช้กับสำหรับ ในสวนของผมนะครับ ส่วนวิธีการขุดบ่อเนี่ยก็ ขุดไม่ต้องลึกนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ขุดประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณสัก สักสิบเซนสิบห้าเซนประมาณนี้นะครับแต่ว่าข้อเสียของของมันก็คือ ตรงนี้มันจะมันจะตากตากแดดกลางแจ้งนะครับ แหนแดงเนี่ยถ้ามันถ้ามันแดดจัดเกินเขาจะขยายพันธุ์ช้านะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาสแลนมา มุง สำหรับเพื่อพรางแสงให้เขาสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ครับ สำหรับแหนแดงก็คงจะไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวก็ เต็มบ่อเมื่อไหร่ จะอัปเดตให้ดูอีกระยะนึงนะครับว่าจะใช้ระยะเวลากี่วันนะครับ อ่า สำหรับการทำบ่อนะครับทำเสร็จแล้วท่านจะทำวิธีไหนก็ได้นะครับจะตอกหลักแล้วก็เอาไม้ไผ่เนี่ย ทำเป็นคานแล้วก็เอาเอาผ้ายางปูเลยก็ได้ครับเขาเรียกว่าบ่อบกนะครับแต่ของผมเนี่ยขุดลงไปประมาณสักนี่นะครับฝ่ามือหนึ่ง นะครับแล้วก็ ใส่ดิน ใส่ดินลงไปรองก้นบ่อน้อยนึงนะครับแล้วก็ใช้อ่า น้ำหมักขี้งัว ประมาณ อันนี้ผมผมบ่อยาวยาวหกเมตร นะครับกว้างก็สองเมตร หกคูณสองนะครับ ใช้น้ำหมักขี้งัวประมาณสองลิตรลงไปนะครับแล้วก็ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสองลิตร ลงไป ครั้งแรกก่อนแล้วก็เอาแหนแดงมาปล่อยนะครับ นี่ก็ได้สี่ห้าวันแล้ว ลูกกบเยอะเลยไม่รู้มาจากไหนสิบกว่าตัวครับลูกกบ มาอยู่เองตามธรรมชาติ ไม่ว่ากันปล่อยกันไป ครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะ เดินพาให้ดูใกล้ๆนะครับ ครับผม ครับนี่ก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยครับที่ผมขยายมาสำหรับที่จะใช้กับ เพื่อที่จะเป็นอาหารของแหนแดงนะครับ แล้วก็ใช้ในการเกษตรนะครับ นะครับ บ่อแหนแดง แหนแดงพันธุ์ใหม่นะครับ พันธุ์ไมโครฟิลล่า ไมโครฟิลล่า อ่าเมื่อก่อนมันจะมีแหนแดงพันธุ์พื้นเมืองนะครับแหนแดงพันธุ์พื้นเมืองนี่มันจะมันจะใบเล็กนะครับมันจะใบเล็ก แต่ตรงเนี้ย ตรงนี้มันจะใบใหญ่นะครับ นี่คือนี่คือเขา เขายังไม่โตเฉยๆนะครับถ้าเขาโตแล้วจะใบใหญ่เท่าเท่ากับ เล็บหัวแม่มือเลยอะครับ นี่กำลังเขียวนะครับกำลังเขียว นี่ นี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็จะขยายไปเรื่อยๆ ต้นกล้าอ้อยสิงคโปร์ลูกค้าสั่งไว้ ยังไม่ได้เอาขึ้นถุงดำใส่ถุงดำไว้เลยครับ นี่ครับ บ่อกว้างประมาณสองเมตรนะครับ ยาวความยาวก็ประมาณหกเมตรนะครับ ครับ ประโยชน์เยอะครับจุด แหนแดงนะครับ ประโยชน์เหมือนที่ผมบอกให้ฟังข้างต้นแล้วครับอ่าตัวนี้ผมจะมาใช้ควบคุมหญ้าในนาข้าว เนี่ยครับ คาดว่าอีกไม่เกินสัก ไม่น่าจะถึงสิบวันนะครับจะเต็มบ่อนั่นนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปสั้นๆอัพอัพโหลดให้ดูนะครับ อ่านะครับ การเลี้ยงก็ไม่ยากครับ แค่ใส่อาหารให้เขาแล้วก็ปล่อยเขาทิ้งไว้เขาก็จะขยายพันธุ์ของเขาเองนะครับ เขาโตของเขาเองขยายเองนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับมันจะเริ่มแตกหน่อ ก็จะขยายพันธุ์ด้วยการแตกหน่อ เล็กๆออกมานะครับ นี่นะครับ ขยายพันธุ์เร็ว เราซื้อครั้งเดียวแล้วก็อยู่ได้เป็น นู่นแหละครับชั่วลูกชั่วหลานแหละครับถ้าเราไม่ขี้เกียจดูแลเขานะครับ มันจะอย่าปล่อยเขาตายฮะ ครับ เนื่องจากแหนแดงนี่เป็นอ่ามีคุณสมบัติคือมีมีโปรตีนสูงนะครับเขาก็จะไปใช้เลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงสัตว์ได้ทุกประเภทเลยนะครับแล้วก็ขอบอกว่าโตเร็วมากนะครับเพราะว่าโปรตีนสูงมากนะครับ เนี่ย เพราะว่าตัวเขาเองสามารถดึงไนโตรเจนจากอากาศได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้มีไนโตรเจนสูง มีโปรตีนสูงนะครับ เขาก็เลยเอาไปเลี้ยงสัตว์นะครับตัวเนี้ย ครับต่างประเทศเราใช้เลี้ยงสัตว์นะครับแหนแดงตัวนี้นะครับแต่ประเทศไทยผมยังไม่ทราบว่าเขามาทำอะไรบ้างเพราะผมก็เพิ่ง เพิ่งเพิ่งจะเห็นเพิ่งจะได้มาพันธุ์ใหม่เนี่ยผมก็เลยสนใจเอามาเลี้ยงครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ